สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาวค่ะ
ครูน้ำค่ะ
วันนี้นะคะครูดาวกับครูน้ำจะพาเด็กๆไปเที่ยวค่ะ ครูน้ำทราบไหมคะว่าครูดาวจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ไม่ทราบเลย เฉลยได้ไหมคะ
วันนี้นะคะครูดาวจะพาครูน้ำกับเด็กๆไปเที่ยว 10 ประเทศค่ะครูน้ำ
10 ประเทศในวันเดียวเลยเหรอคะครูดาว
ใช่เลยค่ะ แต่ก่อนพาไปเที่ยวครูดาวถามครูน้ำก่อนครูน้ำเคยได้ยินคำว่าประชาคมอาเซียนหรืออาเซียนไหมคะ
คำว่าอาเซียนใช่ไหมคะก็เคยได้ยินอยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยนะคะว่ามันคืออะไรครูดาวมีคำตอบไหมคะ
มีค่ะคำว่าประชาคมอาเซียนหรืออาเซียนนะคะหมายถึงการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะครูน้ำมีทั้งหมด10ประเทศเลยค่ะ
แล้ว10ประเทศที่ครูดาวบอกเนี่ยค่ะมีประเทศอะไรบ้างคะ
ถ้าเด็กๆกับครูน้ำอยากรู้เดี๋ยวครูดาวจะพาไปร้องเพลงนี้เลยค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ มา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 รู้จักเราชาวอาเซียนไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดมาเลอีกทั้งกัมพูชาพม่าเวียดนามลาวบรูไนทะละแลนทะละแลนแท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 น
ครบทั้ง10ประเทศไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูดาวจะให้ครูน้ำทบทวนให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบว่า10ประเทศมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะครูดาวเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทั้ง10ประเทศนี้อีกรอบนึงนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าประเทศแรกคือประเทศอะไร ประเทศแรกนะคะคือประเทศไทยค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศกัมพูชา ประเทศเมียนมาหรือที่เราเรียกกันว่าพม่าค่ะ ประเทศบรูไน ประเทศลาว และประเทศสุดท้ายคือประเทศเวียดนามค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมทั้ง10ประเทศนี้เขาถึงต้องมารวมตัวกัน ครูดาวรู้ไหมคะ
เอ๊ะทำไมคะครูน้ำ
เพราะว่าทั้ง10ประเทศนี้นะคะเขามีเป้าหมายหลักรวมกันอยู่3ประการค่ะประการที่1นะคะนั่นก็คือความมั่นคงค่ะประการที่2นั้นนะคะนั่นก็คือความมั่งคั่งค่ะส่วนประการสุดท้ายประการที่3นะคะนั่นก็คือความยั่งยืนค่ะ
มันเป็นแบบนี้นี่เองครูน้ำ
เอ๊ะครูดาวคะครูดาวรู้จักธงที่อยู่ด้านบนนี้ไหมคะว่าคืออะไร
รู้จักดีเลยค่ะครูน้ำเด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าธงอันเนี้ยเขาเรียกว่าธงสัญลักษณ์อาเซียนค่ะครูน้ำกับเด็กๆสังเกตนะคะภายในธงที่เป็นสีเหลืองๆนะคะอันนั้นคือรวงข้าว10รวงเลยนะคะครูน้ำเขามัดรวมกันเพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองค่ะครูน้ำ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะครูน้ำจะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหมายของสีต่างๆที่อยู่ในธงกันเลยค่ะ ไปดูสีแรกเลยนะคะเด็กๆ สีแรกคือสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะคะแสดงถึงสันติภาพและความมั่นคงค่ะ ต่อไปสีขาวนะคะแสดงถึงความบริสุทธิ์ค่ะ สีแดงแสดงถึงความก้าวหน้า และสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีเหลืองค่ะ แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
เด็กๆพอจำกันได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะครูน้ำครูดาวลืมไปเลยค่ะครูดาวจะพาเด็กๆไปเที่ยว10ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ครูดาวยังไม่รู้เลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนของภูมิภาคคะครูน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะครูดาว ถ้าครูดาวไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้นะคะครูน้ำจะพาเด็กๆและครูดาวเนี่ยไปชมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กัน แล้วเรามาดูนะคะว่าแต่ละประเทศทั้ง10ประเทศเนี้ยประเทศเขาอยู่ส่วนไหนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้างครูดาวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ และที่เด็กๆเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศแรกกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ ประเทศแรกนะคะที่เด็กๆควรจะรู้จักเลยนั่นก็คือประเทศไทยค่ะ เด็กๆค่ะนี่คือประเทศไทยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูประเทศเพื่อนบ้านของเรากันค่ะ ที่อยู่บริเวณรอบๆประเทศไทยนะคะ ประเทศต่อไปที่คุณน้ำจะนำเสนอเด็กๆนั่นก็คือ ประเทศเมียนมาค่ะ หรือว่าประเทศพม่านั่นเอง ต่อไปนะคะ ประเทศที่3คือประเทศลาวค่ะ อยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆเราเลยเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ประเทศที่4ค่ะ คือประเทศเวียดนามค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ประเทศที่5คือประเทศกัมพูชาค่ะ ต่อไปประเทศที่6นะคะ คือประเทศมาเลเซีย ประเทศที่7คือประเทศสิงคโปร์ และประเทศที่8ขยับห่างออกมาอีกนิดนึง ไกลบ้านเรานิดนึงนะคะเด็กๆ ประเทศนี้คือประเทศบรูไนค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และประเทศสุดท้ายนะคะ ที่ครูน้ำจะพาเด็กๆไปดูแผนที่ค่ะ นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียค่ะ และทั้ง 10 ประเทศนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเด็กๆ
อ๋อครูดาวรู้แล้วค่ะครูน้ำว่าแต่ละประเทศอยู่ตรงไหนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง แต่เอ๊ะครูน้ำครูดาวจะพาเด็กๆไปเนี่ย แต่ครูดาวยังไม่รู้คำทักทายของแต่ละประเทศเลยทำยังไงด
ครูดาวไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ี
เพราะว่าครูน้ำนะคะ ได้เตรียมคลิปวิดีโอการทักทายของทั้ง 10 ประเทศมาให้แล้ว รับรองว่าชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทั้ง 10 ประเทศนี้ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ครูดาวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
แล้วเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีไทย สบายดีลาว เวียดนาม Xin chào 你好 สิงคโปร์ อินโดนีเซีย Selamat siang มาเลบรูไน Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta សួស្តី กัมพูชา မင်္ဂလာပါ พม่าเพื่อนเรา ดวงตาเป็นประกาย ดวงใจเป็นประกัน ดวงดาวบนสวรรค์ร้อยมาลัยให้เรา มาลัยคล้องใจทักทายสวัสดี ด้วยมิตรไมตรี ไม่มีพรมแดน ต้นข้าวสีทองมัดรวมเป็นฟ่อนเดียวประชาชนกลมเกลียว ประชาคมก้าวไกล
คลิปก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆจำคำทักทายของประเทศไหนได้บ้างคะ
มิงกะลาบากูน้ำ
มิงกะลาบา เป็นคำทักทายของประเทศเมียนมาใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ๋อครูดาวเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วเด็กๆล่ะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าแต่ละประเทศทักทายยังไง ถ้าจำไม่ได้เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่คุณครูน้ำบอกได้นะคะสำหรับวันนี้ครูดาวกับครูน้ำขออนุญาตหนีเด็กๆไปเที่ยวก่อนครูน้ำพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ งั้น ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปเร็วค่ะครูดาวเดี๋ยวไม่ทันนะคะ